ทีนี้ผมเข้ามาในปราสาทประธานของ
ฮัลโหลครับ
ปราสาทศีขรภูมินะครับ ซึ่ง
เท่ากัน เหตุผลก็คือในวัน วสันตวิสุวัตวันที่1เดือนใจตระ มีการทำพิธีตรงนี้ครับ ทำพิธีข้างในนี้ คราวนี้ ถ้ามีท่อโสมสูตรน่าจะอยู่ทิศเหนือเดี๋ยวลองไปดูดิครับว่ามีไหมถ้าไม่มีก็แสดงว่าอาจจะถูกรีโนเวทไปแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยปราสาทหลังนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ปราสาทที่อยู่ในกัมพูชาหรือประเทศไทย 90% ชื่อคือชื่อ
อ้าว
ปัจจุบัน น้อยปราสาทที่จะเป็นชื่อ original
อ่า
เท่าที่ทราบก็คืออย่างเช่นปราสาทพิมาย
ครับผม
ปราสาทพนมรุ้งเพราะมีจารึกอย่างเช่นวิมายะ
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
วนมรุ้งแต่ปราสาทส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้น
อ่า อืม
จากคำบอกเล่าหรือการค้นคว้า
อืม ครับผม
คราวนี้ปราสาทหลังนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านสังเกตนะ จะเป็นสามหลังเนี่ยเรียงกัน
เออ
ซึ่งจะเป็นสไตล์ของปราสาทขอมในยุคนั้นครับว่าต้องเป็น้สามหลังเรียงกัน
โอ ต้องสาม
ครับ แล้วก็หันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้
อืม
เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ทุกท่านได้เห็นว่าถ้าผมเอา GPS
อืม
และเอาเข็มทิศไปจับ
อืม
ปราสาทจะหันหน้าเข้าหาทิศอีควินอก
อืม
ก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ทางนี้ครับว่าน้องครับ
ชื่อคุณ
ถ้าวันที่
อะไรเหรอ
21 มีนานะให้น้องมาตอนเช้าเลยนะ
อืม
ดวงอาทิตย์จะส่องตรงเข้าหน้าปราสาทพอดี
อืมอืมอืม
แล้ว
ครับผม
คุณนิเวศ
กลางคืนคุณนิเวศนะ
ครับผม
อืมอืม
คุณนิเวศครับเย็นวันที่ 20 มีนาครับ
ครับ
ดวงอาทิตย์จะตกหลังปราสาท
ครับ
อืม
แล้วเช้าขึ้น 21 มีนาถ้าคุณนิเวศมาที่นี่นะ
อืม
ครับ
คุณนิเวศเป็นเจ้าหน้าที่สามารถมาได้
อืม
ครับ
อืม
ดวงอาทิตย์จะส่องตรงเข้าไปหาประตูปราสาทพอดีครับ
อืมอืมอืม
ยังไงก็ช่วยเก็บข้อมูลนี้ไว้
อ่า
ถ่ายรูปไว้แล้วถ้าผมมาอีกทีหนึ่งช่วยกรุณาเอาพวก
ครับผม ครับ
เอาข้อมูลให้นะ
ภาพให้ผมดูครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณนิเวศจะเป็นผู้นำชมใช่ไหมหรือว่าจะให้เรา
ก็ ให้นำชมเลยครับเพราะว่าตามจริงแล้วผมเป็นเจ้าหน้าที่จำหน่ายบัตรแต่ว่าวิทยากรนี้จะต้องมาจากส่วนกลางโดยตรง
อ๋อครับ อ๋อครับ อ๋อครับครับ
อ๋อโอเคครับ
เนี่ย ดูเรื่องโบราณสถาน
ติดตาม อ๋อ
บ่อยมากก็พอดีก็ติดตามท่าน
อ๋อก็เลยจำได้
ครับโอเคครับ
เออ ไม่ต้องเรียกท่านหรอกมันแก่
ไม่ต้องเรียกท่านนะครับเรียกอาจารย์ก็พอครับ
เรียกพี่สิแล้วห้ามเรียกลุงนะเรียกลุงมีเรื่องนะ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมตามมาครับ
ไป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 
ครับ นี่ขึ้นในตำบลละแงงหมู่บ้านปราสาทนะครับ
ตำบลละแง อืม
ที่นี่เรียกว่าหมู่บ้านปราสาท
อืม
ก็ปราสาทนี่ก็เป็นปราสาทที่โดดเด่นบนฐานหินศิลาแลงเดียวกันนะครับประกอบด้วยปราสาท5หลังที่สมบูรณ์นะครับเป็นปราสาทที่สวยงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับและสิ่งสำคัญ
อืม อืม อืม
ที่นี่นะครับคือภาพนางอัปสรซึ่งพบเจอที่เดียวในประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ
ครับผมส่วนมากพบเจอในนครวัด
เฮ้ย
เขมรนะครับ
My hand hair stand up เลย
ประเทศกัมพูชาภาพนางอัปสรนะครับ
โอ้ว้าว
แล้วก็มีทับหลังพระศิวะนาคราช10 กร
เออ
นะครับลายลำอยู่เหนือหงส์3ตัวนะครับ
โอ้ศิวนาฏราชอืม
ครับผม ปราสาทเนี่ยถ้าถ่ายภาพมุมสวยนะครับ
อืม อืม
มาก็จะถ่ายริมสระทางต้นกอไผ่นะครับจะได้ปราสาททั้งหมด10หลังด้วยกันนะครับ
อ๋อครับครับครับ โอ้
ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม
อยู่ในน้ำห้านะ
อยู่ในน้ำห้าและตัวปราสาทจะได้บริบทของต้นโพ
เออ อืม
ยอดของปราสาทรวมทั้งปราสาทโดยเฉพาะถ่ายในช่วงเช้า
อืม อืม ครับผม
แต่ช่วงเย็นนี่เราต้องไปถ่ายด้านนู้นครับ
อืม
ด้านหลังเพราะอะไรมันย้อนแสงครับ
ครับผม
มันจะเงากัน
ครับผม
แต่ถ้าเรามีกล้องที่ดีหน่อยเราก็จะได้ภาพที่ย้อนแสงได้นะครับ
โอเค เออครับผม
ขอบคุณนะครับ
เออ
คุณที่ทั้งหมด
เดี๋ยวนี้ต้องถามคุณนิเวศว่าคำว่าศีขรภูมิเนี่ย
มันแปลว่า
ความหมายภาษาท้องถิ่นหมายความถึงอะไรครับ
ปราสาทศีขรภูมิหรือว่าศีขรภูมินี่แปลว่าที่สูงครับ
ศรีขร เราที่
ถ้า
ที่
สูงเนี่ย
ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นสำโรงทาบก็เป็นที่ราบลุ่มไป
สูง สิ่งของสี
อ๋อแสดงว่าเขาตั้งชื่อปราสาทตามภูมิประเทศ
ครับ
แล้วชื่อดั้งเดิมจริงๆเนี่ยพอทราบไหมครับ
ก็ชื่อดั้งเดิมจริงๆนะครับในฐานะผมเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดนะครับฟังจากคุณปู่คุณย่าตอนนี้ก็ 40 กว่าปีแล้วครับ
ครับผม เพราะว่า
ก็ปราสาทอย่างนี้ก็เรียกแต่ว่าปราสาทศรีขอรภูมิครับปราสาท
อ๋อเขาเรียกชื่ออย่างนี้มานานแล้ว
ครับมาแล้วปราสาท
จากคำบอกเล่า
ครับคำบอกเล่าปราสาทศรีขอรภูมิหรือปราสาทละแงง
แล้ว
ภาษาละแงงภาษาระแงง
เดิมทีก็เรียกปราสาทละแงงพอจะเปลี่ยนมันเป็นปราสาทศรีขอรภูมิ
ระแงง โอ้
เดิมทีคุณพ่อก็เรียกปราสาทละแงง
แล้วละแงงเนี่ยเป็นภาษากัมพูเชีย
ภาษาละแงง
หรือภาษาท้อง
แปลว่าอะไร
อันนี้ไม่ทราบเลยครับยังไม่ได้ศึกษาดูเลยครับ
ถิ่นครับ แล้วละแงงเนี่ย ต้องถามคุณปุ้ยคุณปุ้ยละแงงเนี่ยเพราะคุณปุ้ยเป็นคนที่นี่
ละแงงแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรครับ
ไม่มีภาษาเขมร
อ๋อแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าปราสาทละแงง
อาจจะลึกกว่านั้น อาจจะไม่ใช่
ขึ้น
แล้วต่อไปต่อมาเนี่ยตั้งชื่อใหม่ว่าศรีขอรภูมิ
เขมร เป็นซีคอร์ภู
ครับปราสาทศรีขอรภูมิเดิมทีก็ปราสาท
ครับ ครับ
อ๋อ
ละแงงเพราะว่า
อื ม อืมอืม
ปราสาทนี่ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนนะครับมาใจกลางชุมชน
อ๋อ
ว่า เป็นทำให้มีนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติแวะมาเที่ยวชมโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ
อืม อืม
ชาวเขมรเพื่อนบ้านเราเนี่ยประเทศกัมพูชา
อืม
ครับ
ก็มาชมภาพนางอัปสรซึ่งมีที่เดียวในประเทศ
อ๋อ มีที่เดียวในประเทศไทย
มาชม
บาทนี่
โดยเฉพาะ เข้ามาชม
คือแล้ว
ครับ
เนี่ย
อุ้ยร้อนหน้าว่า
เป็นที่ประทับใจเขามากเลยครับ
ครับโอ้ครับครับ
เห็นความโดดเด่นที่นี่
โอเคไป
ครับต้องขอบคุณคุณนิเวศเดี๋ยวจะพาเขาไปดู
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นางอักษรอยู่ตรงไหนครับผม
อ๋อดีใจมาก
ครับ
คุณนิเวศเป็น FC
ภาพนางอัปสรนะก็จะอยู่ประธานองค์กลางเลยครับ
เขาดูวิดีโอผมบ่อย
โอเค
ที่
ทั้งสามีภรรยา
ไม่ครับมองไปก็เห็นเลยครับซ้ายขวา
เขาบอกเขาจำเสียงผมได้เขาว่า
อ๋อซ้ายขวาเห็นแล้วเห็น
อืม
ครับ
มี
แล้วซ้าย
เห็นซ้ายขวา
ทั้งสามใช่ไหม
โอเคเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ครับมีองค์เดียวครับภาพนางอัปสรอยู่ซ้ายขวา
อ๋อ
แสดงว่า alignment ของปราสาทอันนี้เนี่ย ก็คือ east west เป๊ะเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแต่ว่าถ้าผมวางอย่างนี้เนี่ยเข็มทิศจะเบี่ยงมากเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่านี่คือแร่เฮมาไทต์
อืม
เข็มทิศจะแกว่งมากนะแต่ถ้าวาง GPS เนี่ย
อืม
ตอน
โอเค
90 องศาเห็นไหมครับ
เอาเข้าใกล้
เข็มทิศก็ชี้90นี่คือ north ครับ
ๆโอเค
นี่คือ east ก็แสดงว่าทั้ง GPS ทั้งเข็มทิศเนี่ย
ทั้งสองตัวก็ต้องไปตักบาตรเทโวที่
ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เลยพันปีที่แล้วเนี่ย
ผมก็ขึ้น
เขาจะวางทิศยังไง
ไปผมก็เห็น
สามารถทำได้ครับ
ที่นี่มีปราสาทด้วยเหรอ
โดยใช้มุมดวงอาทิตย์ครับ
ผมว่า
คนโบราณเนี่ย
ฐานไว้ว่าต่อไปนะถ้ามี
เขาไม่มี GPS เขาไม่มีเข็มทิศ
บารมีมีบุญ
เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะไปจับที่ตัวปราสาทอีกแล้วเดี๋ยวพอไปใกล้ๆปราสาท
พัฒนาภูเก็ต เราก็ได้ทำจริงๆนะได้ทำตามคำอธิษฐาน
ครับได้ครับได้เลยครับ
อืม
อาจารย์ถ่ายนิดนึงครับ
ครับ
ตอนนี้เรา
เดี๋ยวผมแรงไม่ได้ศิลาแลงเนี่ย very heavy very strong แต่ rough rough skin สลักไม่ได้ เอามาเป็นฐาน
แล้วทำไมต้องใช้อิฐอ่ะ
อ๋ออิฐนี่เป็นเทคโนโลยีของรุ่นเก่าของขอมครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ย
อ๋อ
หินทรายหายากคือหินทรายเนี่ยส่วนมากอยู่ใน
อืม
mountain area แต่แถวนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ราบไม่มี mountain area
อืมอืม อ่า อ๋อ
ฉะนั้น raw material ที่เป็น sandstone หายาก
อืม
แต่ว่ามีแหล่งน้ำมีแม่น้ำมี
อืม
clay material เนี่ยหาง่ายก็จึงนี่คือเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ครับ
อ๋อ
คือ clay material เนี่ยต้องมีแม่น้ำ
โอ้ อือฮึ
มีขี้ตมมีดินเหนียว
ครับผม
มีฟางข้าว
อือฮึ
เอามาทำ clay แต่ว่าสังเกตมาถ้าปราสาทแถวแถวสกลนครเนี่ย sandstone จะเยอะเพราะเรามีภูเขาเยอะ
ครับ
ถ้าที่เสียมเรียบมีภูเขาเยอะก็คือภูเขา พนมของเขาเนี่ย sandstone เยอะแต่ที่นี่เนี่ยเป็นที่ราบครับ
อืม
ถ้าขุดลงไปในดินจะเจอ laterite
อืม
แต่ laterite เนี่ยไม่เหมาะสำหรับทำองค์ปราสาทเพราะสลักไม่ได้ครับเชิญมาทางนี้ครับเห็นไหมครับเอามาทำอย่างนี้ได้
อ่า อ๋อ เดี๋ยวมีคำถามมีคำถาม
อาจารย์ครับคือแสดงว่าโซนนี้เนี่ยมันมี
ครับ
laterite พอสมควรใต้ดินใช่ไหมฮะ
โอ้เยอะเยอะขุดลงใต้ดิน
ครับผม
เป็นลูกรังครับ
ใช่ครับ
ก็ laterite เนี่ยคือแม่รังในภาษาอีสานแต่ถ้าไปมันสลายแล้วก็คือลูกรังไอ้วาดเขียนได้ครับ
อืม
พวกร่องรอยเทพวาดเขียนก็คือสีแดงครับ
ตอนนี้เราให้อาจารย์ราชภัฏจันทพดลเอา
อาจารย์ครับ one more question
ปั้น
ครับโอเคครับ
อาจารย์ ก็คืออาจารย์ว่าโซนนี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะ clay มันจะมี laterite แล้วก็
ครับ sandstone น้อยมาก
sandstone มันน้อยมาก แล้ว กรอบประตูมันก็เป็น sandstone
ต้องไปหามาครับต้องไปหามา
ซึ่ง sandstone เนี่ยไม่ใช่คือคำถามก็คือ sandstone เนี่ยที่มาทำที่นี่มันมาน่าจะมาโซนไหนของที่นี่ครับ
จะมาจากแถวโคราชครับ คือสังเกตไหมครับว่าแม้กระทั่งปราสาทพิมายเองเนี่ยแถวพิมายก็ไม่มี sandstone
ครับ
ต้องไปขนมาจากสีคิ้ว
สีคิ้วโอ
เห็นไหมครับ
เคโอเค
ล่องตามแม่น้ำลำตะคองมา คือขอมเขามีอย่างนี้ครับ ไม่ว่าปราสาทจะทำด้วย clay หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหน้าบัน
อืม
ทับหลังแล้วก็ frame ประตูเนี่ยเป็น sandstone
อืม
เหตุผลทางวิศวกรรมครับ
อืม
ถ้าเอา brick มาทำ กรอบพังหมดครับ
อืม
เพราะว่า brick เนี่ยการรับน้ำหนักกดเนี่ยมันไม่เข้าท่า
อืม
ฉะนั้น frame ประตูเนี่ยต้องแข็ง
อืม
อันนี้เป็นหลักการทางฟิสิกส์ก็เลยต้องไปหา sandstone อีกประการหนึ่งครับ sandstone เนี่ยสามารถสลักเป็นรูปอะไรได้ง่าย
อืม
ส่วน brick เนี่ยถ้าจะสลักเนี่ย ต้องเอา stucco ต้องเอาปูนมาฉาบมัน